นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องที่สื่อจับตามองก็คือการพบกันของผู้นำสองชาติมหาอำนาจ อย่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกานะคะ นั่นก็คือวลาดิเมียร์ปูตินและบารักโอบามา ซึ่งจากการสังเกตการของสื่อครั้งนี้บอกว่าการพบปะเต็มไปด้วยความเย็นชานะคะ และทั้งคู่นั้นไม่เต็มใจที่จะจับมือกันค่ะบรรยากาศการพบปะกันระหว่างโอบามาและปูติน ระหว่างการไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่กรุงลิมาของเปรู เต็มไปด้วยความเย็นชาและต่างฝ่ายต่างจับมือโดยที่ไม่ยอมมองหน้ากันด้วยค่ะ หลังเสร็จสิ้นการหารือเรื่องสันติภาพที่หยุดชะงักในซีเรีย และภัยคุกคามของกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่ากลุ่ม ไอ เอส ก่อนที่ทั้งคู่จะหารือกันต่อในประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจหลายฝ่ายก็มองค่ะว่าปูตินส่งสัญญาณอย่างชัดเจนในการมองการไกลไปถึงการทำงานร่วมกับโดนัลด์ ทรัมป์ที่จะก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ขณะที่โฆษกของประธานาธิบดีปูตินนะคะก็บอกว่าผู้นำรัสเซียและสหรัฐต่างผิดหวังที่ไม่มีความคืบหน้าในประเด็นยูเครนด้านทำเนียบขาวที่ไม่ได้แสดงความเห็นใดๆเกี่ยวกับประเด็นหารือของผู้นำทั้งสองคนค่ะ